ตัวเองผมว่าเนื้อย่างเอาไว้กินแบบ ตอนเที่ยงดีกว่าไหม เพราะว่าตอนเย็นอยู่กันไม่ครบอ่ะ เดี๋ยวคุณคิดว่าไง
อะไร
เนื้อย่างอ่ะ
ทำไม
ตอนเย็นอยู่กันไม่ครบ
กินตอนเที่ยง
เที่ยง
กินยังไงตอนเที่ยง
สั่งมาแล้วเหรอ เออกินตอนนี้แหละงั้นกินเลย ใครก็ห่อกลับเอานะครับผม เนื้อย่างนะฮะแม่แม่ FC เลี้ยง ซุ้มหลังคาเขียว แมมยูกินน้ำบ่
ใช่
อ๋อ
มีแหม่มการบุญหลาย
โอ้โห ดูครับ เนื้อย่างขอบคุณแม่แม่ FC ที่ สนับสนุนเนื้อย่างมาให้กินเด้อพี่น้อง กำลังสิกินกัน บอกในกลุ่มยัง
ยัง
บอกในกลุ่มหน่อย
เห็นไหม
กินเนื้อย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าบางท่านก็จะกลับบ้านนะ เดี๋ยวกินเนื้อย่างไอ้เดีย หัวกินนะหัว จะค่ำสองค่ำก่อน ยังไงหัวก็กลับบ้านดึกอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปรับน้องอีก ใช่ไหม ต้องไปรับเปียรักอีก เปียรักนี่เขาขายถึงกี่โมง
3 ทุ่ม
ฮะ
3 ทุ่มแล้วแต่ว่ามันบ่อยู่ดอกผมไปถึงก็กลับเลย
ประมาณกี่โมงทุ่มนึงกลับแล้ว6 โมง
6 โมงทุ่มนึงกลับ
เอาละคือไปขี่รถมาคนละคัน
รถคันหนึ่งกับเมียผมเป็นงานเลย
คือเอาซาเล้งกลับมาสิ แล้วก็ล้างแผลให้ โอ้โหดูพี่จุนเกี่ยวหญ้ามาให้น้องนาโนวันนี้เขาไปเอาสับปะรดแล้วนะครับแม่ๆเราจะได้ ช้างเราจะได้กินสับปะรดแล้ว พอช้างก็ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าหนักเท่าไหร่นะ
ใส่น้ำอุ่น
ใส่น้ำอุ่นได้อยู่ เยอะพี่ใหญ่ มีแค่นั้นก็อยากเหยียบเนาะไอ้โหนเอ้ย นี่ไปเล่นกับพี่ชื่นนะครับทราย เขามีแบบเป็นแบบแห้งให้ใช่ไหม เดี๋ยวแอลกอฮอล์ล้างมือไปใส่นะมันได้อยู่เหรอ
ก็มันติดไงเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว ดูครับแอลกอฮอล์ล้างมือไปใส่เดี๋ยว
ให้ผู้หญิงจุดไฟก็จะประมาณเนี้ย
ไหนเอาเจลล้างมือไปใส่ มันติดดีบ่
ติดนี่ไงก็ใส่เจลล้าง มือนี่แหละ มันก็เลยติด
โอ้ใส่เจลล้างมือก็เลยติดโอ้มีแต่ควันเลยทีนี้เต็มเลยมีแต่ควันเลยครับ ใส่เจลล้างมือก็เลยติด แม่ก็ไม่มีอะไรก็ฟังผมพูดไปนะบ่นไป ผมก็พูดไปนะครับพอไม่ให้แม่เหงานะไม่ให้วิดีโอมัน ดูเก่ามันก็ไม่มีอะไรรูปภาพมันก็เก่าๆนะมีโนมีชื่น มี ถ้าผมเท40เข้าไปเนี่ยมันจะติดไหมครับ อันนี้สาระความรู้นะนี่40นะ ถ้าเท40แล้วจุดไฟมันจะติดไหมครับ เอามาล้างแผลล้างแผล เขาว่าบ้านคุณตานี่แบกหญ้าไกลก็ใช่ครับผมลดลงไปไม่ได้ ใน อนาคตข้างหน้านี่ ต้องเทถนนนะเข้าไปแล้ว ให้พื้นที่ควานแบบ ขี่รถเข้าไปเกี่ยวได้นะ เพราะว่ามันแบกไกล ที่มันเป็นที่แบบแหลมๆไปไหมไม่แหลมไป40ไม่ติดแต่ร้อนท้อง ว้ายเล่นมุกใช่ไหมครับ หอนท้องบับบับ ดูไม่ได้เบอร์จ้ารักๆดูไม่เบื่อ ดูได้ไม่เบื่องี้ไหมฮะ ตัวจี๊ด พี่บัวกินหญ้านู่นนะแม่3 ทุ่มเราก็จะมาเฝ้าพี่บัวกันนะครับ วันนี้เรากินเนื้อย่างกันนะ ควานคนไหนกลับบ้านก็ห่อกลับเด้อ บอกยังโซ่บอกยัง แคทบอกยัง40แรงไป30ก็พอ อะไรกินด้วย40แล้วครับ ตาเจ้เป็นไงบ้างเสือก็ ถือว่าดีครับมันติดหายไปแล้วอ่ะ คือเรา ก็ว่าเขาหายแหละเพราะมันไม่มีน้ำตาเลยครับ สักพักหนึ่งมันก็เป็นแบบ มาอีกแล้วหมอมาหมอก็ไม่มียานะครับ เดี๋ยวว่างๆผมต้องเข้าไปเมืองอีก ไปผมสั่งซื้อเวชภัณฑ์เพราะผมก็ถามโรงพยาบาล surin
ยังต้นหอนหนาวๆก็มีหมอก
ถามโรงพยาบาล surin นะครับ
บอกแล้ว พูดดิ
ฮะ
พูดดิ
พูดว่า
ฉันจะพูดอะไรถามโรงพยาบาล surin
ถามโรงพยาบาล surin ว่าเขาต้องการอะไรเขาก็พิมพ์มาแล้วก็สั่งพวกเวชภัณฑ์มานะแล้วเราจะไปโอน เอาเงินไปให้นะครับ เอาเงินไปให้พวกเวชภัณฑ์ที่หมอเขา
มาแล้ว
เอาจ่ายแล้วเอาจ่ายแล้วล่ะ
มาแล้ว
ของมาแล้วจ่ายแล้วของมาแล้วเหลือแต่ไปเอาใช่ไหม แล้วก็ อีกหลายๆอย่างที่ยังไม่ครบเนาะ ให้มันครบจำนวนเงิน100,000 บาทเนาะ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งมอบ นะครับ รถไถเอามาถ่ายโซ่รถไถเอามาถ่ายนี่ได้ไหมหรือเอาไปถ่ายด้วย ต้องทำเป็นคลิปเหมือนนะทำเป็นคลิปครับผม เสร็จไปแล้วหนึ่งที่เหลืออีกหนึ่งที่นะจ๊ะ พี่บัวอยู่นู่นนะครับแม่ๆเดี๋ยวเย็นนี้เราไปดูพี่บัวกัน พี่บัวครับ พี่บัว พี่บัวของพ่ออะไรบอกไม่ใช่บอกผมบักขี้ดื้ออยู่เลย พี่บัวเหรอ กินกันเชื้อลงปอด แต่รู้สึกว่า บางท่านเขาจะกินฆ่าเชื้อนะเขามีสถิติไหม ว่าคน กินแอลกอฮอล์ทุกวันจะ ปลอดภัยจากโรคโควิด ว่าแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้นะ มีสถิติไหมครับมีผลวิจัยออกมาไหมครับ แม่ จะมีใครเข้าวิจัยไหมครับ การวิจัยเขาเรียกว่าเป็นงานนะวิจัยเพื่อหาความรู้นะครับ หัวข้อในการวิจัย คนที่กินแอลกอฮอล์ทุกวัน จะสามารถต้านทานโรคได้ดีกว่า โควิด กับคนที่ไม่กินหรือไม่เยอะเป็นหัวข้อที่น่าพิสูจน์นะ เฮ้ยหัวบอกจะไหนว่าถึงใจแทนอ่ะ ผมต้องสงสัยต้องรับสมัคร ควานช้างผมและเก็บสถิติมาเลย แต่ยังไม่พบรายงานว่า คนเคี้ยวหมากติดเชื้อ <laughs> เมื่อวานไงยายเจ๊กบอกว่าอะไรโควิดมันประกาศมาหากูหรอก ทำไมแม่กูเคี้ยวหมากเหรออะไรงงเลย แล้วก็ไม่กล้ามาบ้านแกหรอกทำไมแม่ อยู่บ้านมีถ่านเอาถ่านห้อยไปแล้วโอ้ โหเขา แก้เคล็ดแก้เคล็ด
อ๋อถามที่เขาถามว่าที่อยู่บนเขาอะเหรอ
เขาว่าคนเกิน40ไม่ติดโควิดนั่นแหละยิ่งติดไวนะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะ คุณยายเจ๊กโอ้ย เอ็งเล่นแรงเลยลูก เล่นอย่างนี้เนี่ย ดื้อนะ ตา ดำก็แตก ตาดำไม่เป็นวงกลม ตาดำเป็นเหมือน ดอกทานตะวันนะครับ ปกติตาดำวงนี้เป็นแก้วๆนี่เป็นดอกทานตะวัน อันนี้เราก็ว่าไปนะเราไม่ดูภาพหรอกเราดูภาพไปเราก็ดูแต่ผมอ่านเมนใช่ไหมแล้วผมก็คุยนะ บางท่าน ที่ฟังผมแล้วก็อ่านเมนไปได้ ก็ตลกดีนะครับตลกดี ล้างมือยังหายคิดดูกินจะป้องกัน <laughs> โอ้ถึงใจอีหลี มีวันหนึ่งผมคิดเล่นๆกันที่ผมเอาไอ้ขวด40มาแล้วก็ใส่หัวฉีดอ่ะชืด
ติดไหมเรา
แต่ว่ามันแค่ 40% มันไม่สู้ 70หรอกแม่ ใช่ไหม เองลงนี่ให้หน่อยดิ
ไหนพูดล้างใส่แล้วบอก
ใช้เพิ่มไม่ได้กี่เดือนนะถึง3 เดือนไหม
เล่นใส่นี่แล้วบอก
ใส่แล้วอะไร ไม่มันมีอยู่ มีน้ำยาอยู่ ร้อนวาบ ก็คุยกันเล่นไหมนะคุยกันเล่นพอสนุกสนุก นะฮะสนุกสนุกขำๆ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ไม่ดื่มนะครับไม่ดื่มนะ ไม่ใช่ว่าอันนี้แบบคือ ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่า มันบ่แซ่บไหมพี่น้อง จริงๆนะครับแต่ว่าถามว่าไปเที่ยวก็มีอยู่ว่า แก้วสองแก้วนะครับพอ นิดหน่อยพอเข้าสังคมนะฮะเป็นงานสังคม แต่ถามว่าให้อยู่บ้านซื้อมากินไหมไม่ครับก็ซื้อพวก โค้กพวกอะไรอย่างนี้ดีกว่านะฮะ คุณพี่อารีบอกใช่ค่ะร้อนมากเหมือนว่า คุณยายเหมือนกันนะเวลารถล้มอะไรมากิน เราครับน้ำตาลคุณว่า มันแก้ห้อนใน ตอนเด็กผมกินไปโอ้ยมันร้อนท้องอย่างเลยคุณแม่ สมัยก่อนผมอยู่นะมีผมสิงห์เบส การจร นะฮะจะมีเลิกงานจะมี2คนที่เขาตั้งวงกันแล้วก็ มีเบสกับจร2คนเขาอะ คู่ขาเขา ส่วนการนี้ก็ไม่แตะเลยนะครับหลายก็ไม่แตะนะ เป็นนั่งเฝ้าแล้ว ก็จะเราคุยเรื่องอะไรกันเลยเนาะก็คุยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนี่แอลกอฮอล์คนละเรื่องแล้ว ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ตอนนี้เป็นช่วงรีแลกซ์ของช้าง เราก็มาดู มาเด้อมาเด้อกินอะไรอย่างเด้อ ผู้ใด มากินกับห้องกับบ้านเอาเด้อพี่น้อง โหคุณดังไฟ ต้องให้ผมดังไหมเพราะผมเป็นคนมีไฟ
เสือคนนั้นไม่แทบไม่ได้กิน หมูแบน
เพราะผมเป็นคนมีไฟเฮ้ยไปเรียกหมูแบนมากินดิ
เรียกแล้ว เจอคุณแม่ที่ร้านค้า คุณแม่ก็เลยแบบเธอคุณแม่กินไหมย่างแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวไปลองหมูแบนมาก่อน
ไปรอบหมูแบนมาก่อน เสือไม่ออกจากซุ้มแน่ เสือหูดังตันแล้วรู้เสียงผมด้วยนะว่า ผมแบบเสียงเปลี่ยนนะครับเสียงผมก็อย่างเงี้ยนะคนเทพแบบมีเสียงหลายระดับไหม มีเสียงกลาง เทพไงคุณมีเสียงหลายเสียงเหมือนผมไหมล่ะ ผมมีเสียงต่ำแล้วก็เสียงเริ่มจะตันแล้วก็เสียงตันเลยนะฮะ นี่เป็นไง ระดับเสียงผม ก็ชอบ style การแต่งตัวควานหัวมากครับ โคเรียโคเรียโคเรียมากๆ โคเรียมากๆครับผม แม่ โยโยโย่ เสื้อ FC ครับ กางเกงไม่ใช่กางเกงแตกเป้าอยู่ กางเกงก็แตกอีกนั่นเอาเนื้อย่างยูกินบ่ดิ เอาเนื้อย่างไปกินนะ เดี๋ยวคาดว่าที่จะไม่อยู่น่าจะมี หลายท่านอยู่ สมมุติว่าควานไม่อยู่สัก5 คนนี่เขาจะแบ่งควานจากไหนเอ่ย แบ่งเอาอะไรนะ จุนไปซื้อรองเท้าเมื่อวานครับแม่ ไปซื้อรองเท้าเมื่อวาน จุนอะ ไปซื้อรองเท้ามาเมื่อวาน สีน้ำเงิน เอาเตียงไว้นะได้รถ ไอ้10 ล้อมา ถ้ารถ10 ล้อมาเอาสับปะรดไว้นี่จะเกะกะนะเกะกะแล้วมั้ง บัวลูกดูลูกใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูไกลๆ เขาฟังบอดี้สแลมเอ้ย คงสัน รู้สึกเฉยๆนะผม เฉยๆที่นี่ไม่ใช่ว่าเย็นชาหรือว่าอะไรนะ หมายความว่าแม่ว่า แม่บอกผมว่าถ้าคุณเพิ่มมา ผมคงจะหลงรักคุณเพิ่ม คือในตอนนี้รู้สึกเฉยๆเฉยๆในที่นี้หมายความว่า เหมือนที่เรารู้สึกกับนาโนตอนแรกไง เฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรวะ นี่มัน ลูกช้างหรือเปล่าวะ สมมติว่าเขามาอยู่ต่อหน้านะสักพักหนึ่งได้เคลียร์คอได้อะไรนะตกหลุมรักแน่ครับผม ตกหลุมรักแน่ ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะ เดินเดินไป ไอ้ช้างตัวนี้มันทำใส่เว้ย นี่มันจี๊ดว่ะ สักพักนะครับหลงรักเลย ไม่เชื่อว่าจะไม่หลง คือแรกๆอาจจะธรรมดานะครับ แต่ว่าอยู่ไปนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆนะก็หลงรักกันแหละตอนนี้น้องเขา3 เดือนใช่ไหมมาก็คงจะน่ารักน่าดูผมจะจับกอดนอนเล่นเลยครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าไงรอเจอหน้าก่อนนั่นแหละครับรอเจอหน้าก่อน หลงรักนะหลงรัก เดี๋ยวเอาพี่บัวไป บอกถ้าวันไหนมาเดี๋ยวเอาพี่บัวไป ถ้ามากักตัวครบ14 วันจะเอาพี่บัวโนชื่นไปต้อนรับเลยฮะ ไปพาเดินมาซุ้มเลยนะ วิ่งเล่นแถวนี้นะ วิ่งไปหาตัวนั้นตัวนี้วิ่งไปหาใครก็วิ่งไปหาได้นะ อย่าไปหาเจ้ไพก็พอได้ครับได้ครับเดี๋ยวถ่ายบัวให้ดูนะครับผม อะไรนะ
แต่วิ่งไปหาคนหลายใจก็
วิ่งไปหาใครก็ได้ แต่อย่าวิ่งไปหาคนหลายใจก็พอเอ๊ะ คนหลายใจนี่คือใครเนาะ แม่ว่าใครคนหลายใจ โซ่ว่าใคร ใครคือคนหลายใจ ให้ถ่าย ขนาดยังไม่เคย คนหลายใจคือใครไม่ใช่ผมบัวบานนะครับ อนาคตบัวบานหลายใจ หลายภรรยา
ไม่ใช่บัวบานกลางใจนะ
โอ้ยน้ำมูกไหลแล้วแม่ sorry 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 ผมก้มไปอ่ะเช็ดน้ำมูกอ่ะไอ้มี่นั่งอยู่ต่อหน้าเนี่ย ตื้มดังเลย
กลิ่นเหรอ
กลิ่นตื้มดังเลย
เพิ่งอาบน้ำเมื่อวานเองนะ
ใช่เหรอมันไปไล่กัดแมงวันนะ
มันชอบไปเล่นอะไรก็ไม่รู้
ไปไล่กัดไก่เขาตายหมดแล้วนะ
กลัวแต่ว่าเขาจะโกรธมันสักวัน
ก็มีความคิดอยู่นะแม่แบบว่า ถ้าเศรษฐกิจมันดงมันดีอะไรอย่างเงี้ยเรา มีพื้นที่ที่อยู่ติดแม่น้ำอะเนาะอันนี้เทียบแผนนะที่เคยพูดกับแม่ๆไว้ พื้นที่เราที่อยู่ติดแม่น้ำก็เคยคิดเล่นๆนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยู่ที่ตรงนั้น เราคงจะเอาบัวลงไปเล่นน้ำได้สบายถูกไหมโซ่นะเดินลงจากที่เราปุ๊บ เล่นตรงที่มันชันๆแล้วก็ไปเล่นตรง อ่างน้ำเอ้ยสะพานเดินลงไปใต้สะพานก็ไปเล่นน้ำแบบหน้าที่ไม่ใช่หน้าฝนนะ หน้าที่น้ำไม่หลากอะ ไปเล่นน้ำตุ้มตุ้มตำตำตุ้มตุ้มตำตำเจ๊ก็เล่นได้ผูกใต้สะพานก็ได้อะไรก็ได้ปลาก็มี แค่คิดไว้เล่นๆนะครับแค่เราจินตนาการเอาไว้นะครับ ทีก็เยอะปล่อยไปเลย ความคิดนะ ตรงที่18ไร่ใกล้เขาแดงสามนั่นแหละ ที่เราปลูกก็แหละ ที่เราปลูกหญ้าที่มันไม่เกิดนั่นแหละครับมันเกิดอยู่มันเกิด3ต้นนะครับ มาเด้อแม่ เนื้อย่างแม่ FC ซื้อให้เมื่อวานนะครับวันนี้เพิ่งมาซื้อ ควาน ก็ชวนควานมากิน การไปไหน
ตัดผม
การไปตัดผม ไปอีหลีนะมือนี่
ไปกับบุญหลายเดี๋ยวกลับมา
โอ้โหสุดยอด
ไปนั้นมัน
นะครับมันมีที่ให้เล่นเยอะนะแม่มีทั้งที่เล่นโคลนมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเล่นแบบฟรีตัว เราก็สามารถลงไปเล่นน้ำลงไปเล่นอะไรได้นะครับเพราะว่าแม่น้ำก็อยู่ใกล้ๆนะ คงจะเป็นอะไรที่แบบ คิดอยากเล่นน้ำก็ได้เล่นน้ำ คิดอยากเล่นโคลนก็ได้เล่นโคลนคิดอยากผูกต้นไม้ก็ได้ผูกต้นไม้นะครับแต่มันเสียอย่างเดียวเสียตรงที่เวลาน้ำท่วมอ่ะ น้ำท่วมแล้วมัน อะไรมัน ท่วมอ่ะน้ำมันท่วมอ่ะนะ
มันพูดแล้วอะไร
แต่เขามีโครงการเขื่อนมาอยู่แม่
เอาทีวี
ถ้าเขื่อนมาเนี่ยเขาว่ามาแน่แหละปี6อันนี้ปี6 63ไม่64เขาว่ามาปี66นะครับเขื่อนประมาณ แค่เขาทำประชาคมกันนะครับแบบมีประชาคมจริงๆนะ มีประชาคมมีการมาสำรวจมีการวาด ผู้ใหญ่บ้านไปประชุม อะไรต่างๆนานาจนชาวบ้านเขา พูดเขาไปประชุมกันหมดแล้ว นะครับว่าจะมีเขื่อนมานะ
กลับมายังคุณ
ถ้าเขื่อนมาจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมประมาณนั้น คุยถึงอะไรครับน้องเสือผมก็คุยไปเรื่อยครับพี่ หนูพิษครับ ตรงนั้นแม่กลัวจกน้ำ
อ้าว
จากคุณเสือ
ยังไม่มากันอีกเหรอ
คุณอาริสายินดีต้อนรับครับผมไข่แตกแล้ว ขอกินด้วยนะหิวข้าวเลย
วัดป่าใส
นี่ฮะ
อ้าวสรุปวัดป่าไหนนี่คือมาตรงกันเนาะสองคนนี้
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่เลี้ยงนะครับ
โอ้โห เรา กำลังเริ่มเนี่ย ออกจากวัดป่า
วัดป่าไหน
วัดป่าสตึก
โอเค
สะ
เขามาสำรวจนะครับมาสำรวจมาทำ
นะบ่หอด 30 นาทีหรอกไอ้บุญไลขับรถแป๊บเดียวแค่นั้นเอง
ผมก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้มันจะมาจริงไหมแต่เขามาสำรวจมาทำข้อพิพาท หมายความว่าผมจะสร้างเขื่อนเนี่ยมีคน
โอเค โอเค
พิพาทไหมมีคนประท้วงไหมถ้ามัน กินเนื้อที่เราเขาก็จะให้เงิน
ไหน
อะไรประมาณนี้ผมก็ฟังเข้ามานะ ไม่รู้ว่ามันจะมาจริงไหมถ้ามาจริงก็ดีนะ เพราะเขื่อนผมเป็นเขื่อนที่2ต่อจากเขื่อนของแหม่มไหมวะ เพราะว่าบ้านแหม่มเนี่ยอยู่อีกเขื่อนหนึ่งนะ เลยไปข้างบน
บ้านแหม่มเขื่อนไหน
เขื่อนบ้านเองนะ
ซ้ายลุมดิน
ไฟบ้าน
บ้าน
เป็นเขื่อนยางบ่
มีเขื่อน
ไงวะ
ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็
บ้านเขาเป็นเขื่อนยางอะถ้าถัดจากบ้านเขา ต่อมาก็จะเป็นนี่ เขื่อนบ้านตรงนี้แล้วก็รอไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขื่อนบ้านตะลุงนะครับเป็นระหว่างเขื่อนบ้านตะลุงกับเขื่อนบ้านแหม่ม รู้สึกคนนี้จะยุ่งกับไฟเขามากนะอ๋อ
เขามีไฟ
เออ
เฮ้ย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 
เขาอยากให้มันแบบแรงๆอ่ะ
เอาทำแม่ ก็ได้เวลาอันพอสมควรแล้ว ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ